การหมู่บ้านลงมาซอยเด้อครับเป็นสิเริ่มแล้วครับ
ครับผม
สิเริ่มไฟเข้าตาแล้วครับ
ก็ มาเบิ่ง บรรยากาศไปนำกันได้ครับเด้อเบิ่งบรรยากาศกาแนวทางการเสี่ยงโชคอ่า อยู่วัดกุดแห่ครับผม อ่า เอฟ ซี สายบุญต่างๆ ก็ทยอยเข้ามาหาซื้อเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
เออแม่น
อืม คุณแม่มักตัวใดแม่
จังว่ามัก
ไปเรื่อยๆครับเราได้เรียนแต่
เจ็ดสี่
เฮ้ยมาใส่
ถ้าว่าผ่านข้างในก็มาล่อข้างนอกก็ได้เลยครับเรียน
เฮ้ย มาจะใส่แม่
ครับมาเถียงครับเข้าข้างใน
โอ้
ครับ มาทางทางที่ก็ได้ครับเพิ่งอยู่ใต้
มันมีบ่
ข้างนอกเรียกก็ได้ครับ ข้างในมันนางอยู่ครับ
อันนี้เจ็ดสี่เอเรอยู่
ไปหยอก
แม่ซื้อ ศูนย์หกหกศูนย์
ครับ
อืม
มาใส่
โอ้ยบ้านเลขที่เจ้าของ
ฟันบ่แม่
บ่
เป็นจะมาจุดถูกจุดเทียน
ว้าย
บ่มีบ่บ่
เพิ่นก็เข้ามา
เอาที่
มีก็ได้สองใบ
แล้ว
ครับผมขอบคุณครับหกล้านหกล้านนะแม่
ครับ
หกตัวได้ไง
จ้าจ้าหาบ่ได้จังว่าสิไปหานี่ล่ะ
แม่ฝันจังดี
นอกจากได้ก็ได้
<laughs>
บ่ธรรมดาเด้เดี๋ยวหกตัวน่ะ
อยู่ใต้ในเขาต้องขอเพิ่น
เฮ้ยบอกลูกหลานได้ไปหยังบอก
บ่ได้ฝันดอกคิดอยากซื้อคิดมัก
เอฟ ฮะ ห้า
หาผู้เคยได้ครับผมเคยหาให้คนได้หกตัวตรงเลยอยู่สนด
ศูนย์ศูนย์ สอง สี่เจ็ด
เนี่ย
งาน
เลยบ่ได้บ่
บ่ได้
ป้าตัว
มันหกตัวนี่มันต้องแบบสุดยอดอีหลีนะ
นิมิตบ่แม
แต่ว่าลอต่เตอรี่นี่หาให้ได้หกตัว
อืม
แต่ว่าหันบ่ได้
อืม
รางวัล
เดี๋ยวจะหาเบิ่งกันนำมื้อนี้ล่ะ
เออแม่
ถ้ามันมีจักใบมันต้องมีล่ะจักใบอ้าวนี่
สองสี่เจ็ด ได้มาหกตัว มันบ่น่าเชื่อ
ต้นไม้ก็บอกตรงๆ
มันบ่น่าเชื่อดิเนี่ยแม่แม่เขียนปีมาหน่อยมาเนี่ยเออเออ
<laughs>
มันต้องมีที่มาดิอ่าหกตัวนี่
เออ กำลังวันใหญ่เนาะ
อ่ามันมันเป็นรางวัลที่หนึ่งพุ่นนี่นี่แม่
อืมแต่ว่าหาบ่ทันได้อยู่นี่
หือ ป้าดตัว ผู้ใดหาให้เพิ่นได้นะเด้อทักเข้ามาเด้อ ห้าศูนย์ศูนย์สองสี่เจ็ดคุณแม่เพิ่นหาอ่าทั่ววัดกุดแห่นี่
อืม
สิมีบ่นี่เพิ่นว่า
มีมีอยู่นี่ล่ะ
เออ
ซ่องใดคะนี่
รางวัลใหญ่อยู่นี่ล่ะ
มาหาแห่งแม่เบิ่งเบิ่งทางหลัง
มหาแฮงเพิ่นล่ะ
ครับผม โอ้บ่ธรรมดานี่แม่เอ้ยจังสิได้หาตัวนี้เอาขอ
อืมอืม จังมาหาเบิ่งก่อน
ขอให้ได้แม่ขอให้ได้เอาไปรุ่นรุ่นไปนำกัน
จ้าสาธุ อืม
อ่าแม่หาหมดแผงแล้วบ่
สัมผัส สัมผัสเพิ่นแหน่งวดเพิ่นนึงเพิ่นได้หลายปานใดนั่น
ยังยังแต่ว่าสิไปหาเบิ่งก่อน
เจ้
เอาเด้อมาเด้อสี่เจ็ด
เอาไปใช้แล้วนี้แล้ว
มาสัมภาษณ์เพิ่นแหน่เพิ่นได้หลายปานใดเบิ่งนึงนี่
ไม่สัมผัสนะ
สามร้อยเก้าเก้าขอบคุณนะครับด้วย
เออ
นี่เพิ่นได้ฮอดถือลอตเตอรี่
เออ เจ้ โอ้แม่มาทางไหน
นี่นี่นี่มาจากปูรู
เออเออลูกขอสัมผัสได้แม่แม่แม่
มาจากปูรู
หืม
บ้านปูรู
กูรู้
จ้า
โอ้ยกระทั่งเดียวกันนั่นละ
จ้า อันเบิ่งนึงมันถือลอตเตอรี่แม่ยายนี่แม่
ถึกรางวัลใดแม่ หืม
ถือสามโตนะ
โอ้
เพิ่นได้อยู่สามสี่ใบอยู่
โอ้ย โอ้ยแม่แม่เอามาใส่เหล็กที่จังสิแม่นปานนั้น แม่
เอามาแตะใส่ยาย
บอก
ซื้อไปสลา
ฮะ เอาบอกลูกหลานให้ไปยังฝันเอาบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังได
แต่ว่างวดหน้าเพิ่น เพิ่นว่าเด่นสองว่าซั่นเพิ่นว่า
เลขสูตรบ่แม่
สูตรสูตรเพิ่นได้สองว่าซั่น
เอาบอก บอกให้ลูกหลานฟังหน่อยเป็นหยัง
ก็สิสองหยังว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่าหันได้หยังสูตรอ่ะ
สูตรเพิ่นมาแต่ไสผู้ใหญ่
ฮะแม่ว่าหันได้หยังสูตร
เพิ่นได้สูตร
สามตัวเดียว
สูตร งวดนี้ได้สองว่าซั่น
เน้นล่างข้างบนบ่สูตร ฮะ บ่สูตรสูตรเทียสูตรของแม่มันมันมันสิเป็นบนบนข้างล่าง
โอ้ยพวก
ก็มาตั้งลางทั้งบนเนาะว่ามันมาลาง
มา ก็มาเปิดเบิ่งเจ้าของนะแม่แม่เว้ย
หันแต่ว่า บนล่างไม่รู้แต่ว่ามาได้ตัวเดียว งวดว่าหันได้สาม
มาพี่เว้ย
เป๊ะได้สามเก้า
แม่นเพิ่นถือเพิ่นถือวงหนึงนี่
งวดนี้ งวดนี้
วันนี้ก็มักอยู่มักสอง
สองมา จับยังใส่แม่บาทเนี่ย
บ่รู้คือกัน
แต่สองมาแท้
แต่ว่ามักสอง
เป็นสูตรของแม่เองบ่ฮึ
จ้าก็ซื้อก่อนเบาๆ
ฮึคืนมักฮึฝันดีฮึจังใด
ซื้อไปเบิ่งสละ
ว้าย คือจังแม่ว่าหันเพิ่นได้หกตัวเพิ่นเพิ่นต้องมีที่มาของเพิ่นติ
ว่าจะถือเลขหกตัวเนาะ
ว่า นั่นเพิ่นต้องมีที่มาของเพิ่นติว่าเพิ่นสิซื้อให้หยังเพิ่นหาให้หยังหกตัวเนาะ
เพิ่นว่ามาหามาหาเจ๊จินดาเพิ่นแล้วเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นเพิ่นแล้วลอตเตอรี่ให้ว่าหั่น
เด้อเพิ่นได้ตัวใด
เพิ่นว่าเพิ่นให้สองเพิ่นให้สองอันสองเจ็ดกับสองสี่
ฮะ แน่ก็สองมาตัวน่ะ
จ้าสองก็ยังว่ามากหลายล่ะเจ๊จินดาเพิ่นเอาให้ว่าหั่น
จับไปแล้วแม่
จัดแล้วจัดน้ำเพิ่นล่ะ
ใช้ลอตเตอรี่
อืม
เจ๊จิดาเพิ่นให้สองติ
แม่น
ตรงกับอ่าเลขของคุณแม่พอดี
กับเลข กับเลขแม่เพิ่น
อืม
สองสี่อ่ะ
โอ้เฮีย ตรงกับเลขสองพอดี
แม่นอืม
อ่าสองสองเจ็ดกับสองสี่
จ้า
อืมใช่ไหมเดี๋ยว ครับผม อ่าสองเจ็ดกับสองสี่ตัวที่เนี่ยสองมาเนาะมั่นใจ
อันนี้คือกัน จ้า ว่าเพิ่นว่าเด่นสองก็ใส่นำเพิ่นเลยมันถึงทุกงวด
รูดสองเลยเนาะ
จ้า
เอาง่ายๆ
ถือฮอดบนนี่ล่ะ
เจ้ สอง
ไปเลย
เอาเอาเอาสองหลักสิบบ่แม่
จักจักหลักได้
หืเพราะว่าตามตามที่จริงตามนี้กับสองสี่สองเจ็ดเห็นบ่เนี่ย
จ้าจ้า
เอาว่าหันกับสองหา
จ้า
น่ะ รูดสอง
จ้า
โอ้ก็สองมาก็ได้หาไว้เลยจับจับไปเลยเนาะสองมาน่ะ
จ้า จ้า
อืมของแม่ของแม่ซื้อตัวใด
คือกันคือกันอันจากเจ๊จินดาเพิ่นเอาให้แล้วบ่หั่นค่ะ
โอ้สองสี่
นำกันจ้าคือกัน
อันนี้เก้าสองสี่
จ้าย่างมาหาเพิ่นเพิ่นได้จับให้โลด
ตัวนี้ก็งวดหน้าก็มาอีกตัว
อืมวันนี้หามากับเลขปูพอดีเนาะ
จ้าจ้า
บอกคือเฮาซื้อไว้ก่อนเด้
จ้า
แม่นบ่ล่ะเฮาซื้อไว้ก่อน
จ้า
โอ้ทีเนี่ยสองมาแท้
จ้า
เมื่อวันสามมาก็มาอีกดิ
จ้า
เอาเอาถูกถึงร้ายไปได้ก็แม่ว่าหัน
เป็นได้เงินสองหมื่นนี่ล่ะยาย
โอ้พ่อได้ค่าหมากค่าผู้เยอะเนาะ
จ้าจ้าได้ค่าหมากค่าผู้
เออนั่นเอาซ้ำนั่นล่ะเฮา
จ้าจ้าจ้า
บ่ต้องไปเอาเงินแสนเงินล้านดอก
จ้า
เอาเอาสู้งวด
จ้า
เออเอาเท่าหน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมเอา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 ขอบคุณแนวทาง
จ้า จ้า
ขอบคุณแนวทางหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับมหาเฮงมหาเฮงแม่เข้าไปเบิ่งแม่สิเห็นกับของอยู่ในนี่ล่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
เออมหาเฮงพม่วน มหาเฮงม่วนซื่นครับผมเอาครับผมแนวทางขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
จ้า
หาหัวซอยได้ประสบการณ์เนี่ย
ครับผม อ่าครับผมก็เป็น อ่าแนวทาง เป็น เป็นแนวทาง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่หาเพลง
คน
<laughs>
ให้ผมหน่อยครับ
งามหลายอะวะ
คนดังครับเจ๊จินดาไม่ต้องห่วงคนดังอยู่แล้วครับ
ใส่ชุดทหารเอกครับแม่
อืม
เพิ่นใส่ชุดทหารเอกแน่เจ๊จินดานั่นอือ
ครับผมคนดังครับ อ่าเจ๊จินดา
ตัวใดแน่เจ๊เอา
วิผู้ใดบ่หูจักครับ
ได้เอาจักใบนะ
อืม
มันไม่เหลือใบเดียวเลยล่ะ
อืม
เฮ้ให้แน่ตัวรางวัลที่หนึ่ง
อืม
เอาตัวนี้น้ำเนี่ยนี่นี่นี่
จ้าใส่ตัวใดนั้น
เอามา
เอาเลยเจ๊จินดาจวด สายจวดครับเจ๊จินดา
แม่นี่หลี
ครับผม
มันเหลือสองสองใบเอา
เพิ่น
ขายดอกไม้ดี
เพิ่นแม่นเด้อเพิ่นแม่นเด้อ
ปืนไปซื้อใต้ดินละตัว แต่ว่าหนู
อืม
ใต้ดินก็ซื้อ
ผัดมาก
ตัวไหนเจ๊เนี่ยตัวไหนห้องวันเนี่ย
เจ๊มาตัวใดแน่
จะเลือกเอาหนูมาก
โอ้แปดสองสองแปด
เหลือสองใบเอาไปเบิด
แปดสอง เอาตัวนี้ซะเป็นหยังเจ๊ตัวของเจ๊เด้อนี่
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
เนาะ
ได้ค่ะ
ตัวของเจ๊เด้อนี่ตัวตัวสามแปดเนาะ
จ้ารวยๆคือกันเด้อ
เจ๊ เจ๊ไปไหนสามแปดป่ะเจ๊
นี่เนาะ
ลูกฝันนั่นน่ะเลขลูกฝัน
เออตัวเออเจ้าฝันน่ะเนาะโอเคแม่ลูกเขาได้น้ำเจ้าแล้ว
จ้าเฮงๆนะคะมีใบเดียวนะคะ
สาธุเด้อถึงน้ำเจ๊จินดาแน่
หกล้านสิบ่ดังบ่เนาะ
อ่ะ อ่าอ่าเอามีศักดิ์ศรีพยานอยู่แม่เอ้ย
ตัวเองมีสักขีพยานหลายคนเนาะ
อืม อ่าแม่ซื้อตัวใดนั่นน่ะ
เออ ชื่อใบเดียว
ซื้อใบเดียว
ซื้อใบเดียวตัวเพราะว่า
เพิ่นเอาสามแปด
โอ้
นั่นล่ะ
สามแปด
โอเคได้แล้วจ้า
เฮงๆนะคะ
อืม
หกล้านก็ใส่ว่าเบิดดอก
โอ้หกล้านกันสาธุ
เนาะ อืมครับผม
เหลือน่ะเนาะไปใส่นี่ลูกไอ้เต้าเขาก็มาบวชเลยโลด
<laughs>
บวช
เออ อืม เอาเอา
คือเงินล้านแล้วก็ใส่นี่ลูกไอ้เต้าก็มาบวชไปเลย
เอฟซี ครับเอฟซีเจจินดาอ่ามาอุดหนุนแผงเพื่อนเนาะอ่าตามต่อเลยเจ๊
จ้ะ
ไปไหนเรียกเข้า
บ่ฝันอีกเลย
แน่
ฝันตั้งแต่เมื่อนั้นก็แล้วเลย
ฝันมือไหนอีก
พูดเมื่อแรกออกกูจะลืมแล้วฮะ ข้ายากแล้วบ่ได้ฝัน
โอ้ ยบ่ฝันวันนี้แม่
ตอนนายเนาะ
เอามือน่ะที่ให้ก่อนปูหุ่น
ฮะ
มือย่ำเสาร์วันที่สิบห้าน่ะ
กันคอยฝันเนาะ
เออ
แม่น
ออกมาตัวเดียวกันพร้อมเลยบัดนี้
แม่นก็เคยฝัน
จินดา
จ้า
จ้าคนสวย
แม่นก็สวยคือคนบ่ทาย
อืม
จ้า
ครับผม
ข่อย
จ้าคนสวยคนงาม
เอาเลือกเอาแม่อยาก
มีรางวัล
เอาจับรางวัลให้แม่เนี่ยรางวัล
ได้ตัวใด เอาเอา
อุ้ย
มีรางวัล
เอา
จะมาว่าหนูมักกับแต่แม่นี่
เด้อจักใบเนี่ย
เจจินดาสายแห้งครับ
นี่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 เอาให้หนูเนี่ยนี่สามใบเหนียว
มา มือสายแห้งครับผม
เจ๊จินดามักมักอีบอก
อืม
มาตัวไหน
มักแปดสองบอก
ตัวนี้บอกเดี๋ยวแม่เอาใบหนึ่งเด้อ
นี่แหละมัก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 สองใบ
โอ้
ไปดู
นี่นะเอาตัวนี้เอา
อ๋อบังดูดา
นี่บอก จ้าจ้าจ้าเอาแม่ก็เอาใบนั่น
เอาเด้อครับเด้อเพิ่นหยิบให้เด้อเพิ่น
อันนี้
สาย
เจ
ก็ได้
จวดเนาะ
เอ่อเจจินดาสายจวดครับ
จ้า
โอ้คนสวยนี่บอกคน
อ่า
แม่นก็สวยสวยสวยขนาดเลยคน
คนสวย
<laughs>
ขี้ไล่ก็จะไม่ได้ออกยูทูบ
เบิด
เออเออ
บ่แม่นแม่
แต่นายเนาะ
รางวัลที่ไหนแม่นี่
ว้าย
เออ
บ่มีเลขสุดมันบ่เป็น
ที่สองหรือที่ไหนที่สองหรือที่หนึ่ง
มีรุ่นทุกรางวัลครับ
มันบ่เป็นชุดบ่จ้ะ
อันอัน
บ่มีเป็นชุดบอก
อันที่ว่าวันที่หนึ่งกับบ่ได้เนาะเพราะ
ชุด
อืม
ว่าเพิ่นปู่เพิ่นบอกว่าแล้วแต่บารมีว่า
น่
จ้าสาธุแม
ซั่น
า
ไปก็บ่กล้าว่าเนาะ
นแมนแมนโอ้จ้าปูขอบารมีน้ำปูแล้วล่ะ
อืม
จ้า
จ้า
มันก็เป็นนะซ้ำตัว
จ้าจ้า
เฮงๆมันหมานถึกรางวัลใดก็ดีใจเบิด
ครับผม
จ้าจ้า
บ่
ครับ
ถูก
ถูก
ผม
ถือว่าไหนก็ดีใจ
แม่นจ้า
อ่า
จ้าจ้า
เจริญ
ครับ
เขาต้องมาถือก็มีบุญวาสนา
คือบรรยากาศเนาะครับเนาะวัด
แม่น คันมาถือข่อยถือ
อยากมาเฮ็ดมาสร้างน้ำปูเนาะ
อ่าบรร
ข่อยถือร้อยหนึ่งข่อยก็มีบุญวาสนาหนึ่งสองสาม
แม่นแม่น
บรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ
สี่ จักใบเนาะสองอู้จะเป็น
สองจ้าสอง
ที่วัดกุดแฮ
ทอนผิด
จ้าอุ้ยทอดพิษก็บ่เอาเด้อจ้า
ครับผม <laughs>
จ้าเจ้าแต่ละ
อ่า
เอาเงินทอนผิดก็เอา
อ่าอ่า
จ้า
คืนให้
เฮงเฮงบ่แม่ได้เหรอเป็นบ่รางวัล
อืม
จ้าเฮงๆเด้อ
จ้า จ้า
<laughs>
แม่น
เออ เออแปดสองเลขดังเนาะ
ว่าให้คอยเพิ่นจับใหม่
คนดังคนสวย
อืม
ให้คนสวยจับใหม่
อืมคนดังครับ
สิมีรางวัล
อ่า
กันหนูมาก
เลยเพิ่นจับให้
ฮะ
มากกระทบไร
เอาบ่มีผีน้อยผีใหญ่เลย
มีแต่ผีบ้ายืนเทเลอร์อยู่
เออ
เอา เอาผีน้อยตัวนี้
เออ
เอาพี่หน่อยมาตเป็นทหาร
กระเออ
พี่บ่าคนสวย
เออ
มีแต่ผีบ้าตอนนี้
กระทบไรคนดังแล้วครับเออ
ให้เพิ่นจับให้แม่
อ๋อจักใบบ่ค่ะ
อ่าอ่า เอาเอาเลยครับเพิ่นก็สิ
เอาแม่ใบเดียวเนี่ย
อืม
อุ้ยนี่เหลือ
แม่พวกเอาเงิน
นั่น
สำนี่เหลือ
หยังยังบ่
นั่น
เบิดแผงเนี่ย
เอานั่น
นั่น
อืมเบิดแผงเนี่ยเหลือสำนี่
ดึงพวดได้เลยเหรอ เออ
ที่สองวิคือเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนที่สองอุ้ยบ่ได้แล้ว
เอา
<laughs>
เอาคนละใบรถนะจวด
เอ่อสี่สองครับดึงพวดดึงพวดอ่าเนาะ
ที่สองก็ได้แล้ว สายจวดเพิ่นให้แล้ว
อ่าอ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่วัดกุดแฮนะครับเนาะขณะนี้
บ่มีเลย
เป็นบรรยากาศครับผมอ่าเข้าเบิง
มันเบิดตั้งแต่ บ่บ่มี
อืม
อันอัน เพราะว่าอย่างอันเลขฟันนั้นมันก็เบิดแล้ว
นี่นั่นเอง
สองใบจ้ะ
เฮงๆนะคะ
จ้าบาจะมาเรียกฝันมือนั้นอยู่พวกบาจะมาเรียกฝันมือนั้นอยู่
ฮะ ฮะ บ่มีจ้า
เจฝัน
เฮงๆนะคะ
เจฝันตัวใด
ไปฝันอันเก้าแปดกับอัน
จ้า
อีหยังสามสามสามเอาหยังเก้าสามแปดหรือจังไหนนี่
บอก ที่สองบอก เอาเจเจดาจับให้
งวดนี้บ่
บอกเจเจดาคนสวยด้วยนี่
คอยลืมเลยแม่
งวดนี้บ่ครับ
สายจวดมัน
เจ๊จินดา
งวดโอ้ย
มันมาผีผีบ้านั่งอยู่นี่วะผีคนสวย
ผู้น่าฮัก จับรางวัลใหญ่ๆเพิ่นแน่นี่เอารางวัลที่เออเจ๊เพิ่น
เอาเอา
<laughs> เก้าสามแปดครับผม
มารางวัลใหญ่ๆนี่ จับจับแม่นๆ
จับแม่นๆนะ เอาให้ได้เด้อให้ได้ขอให้โดน
โอ้
เอาเฮงๆนะคะ
ตามที่แอดมินเบิ้งนี่
สามเลยบอก
เพิ่นให้แต่สี่สองสองสี่เด้อจับไปผู้ใดก็ได้
จ้า
งวดนี้
หลายคนแล้ว
แม่ละได้
ครับผม
แม่ละได้
คนดัง
แปดสองกับสี่สอง
อ่านั่น
เฮงๆ
เพิ่นเน้นให้ตัวนี้นี่นี่
ก็เน้นไหนสี่สอง
เห็นหลายคนแล้วครับคนยืนอยู่นี่สี่สองสองสี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งจะ
ครับผม
มาสร้างแขก
จ้าสา
ครับผมอ๋อขอให้ขอให้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
ได้เป็นเจ้าภาพที่แกอี
เออ
ขอให้สมพรปากนะคะ
เออครับผม แสดงว่าเพิ่นมักสี่สองสองสี่เป็นชีวิตจิตใจ
จับแต่สี่สอง
อ่าเพิ่นดึงให้ผู้ใดก็มีแต่สี่สองสองสี่เนาะอ่าบ่เนี่ยครับ ครับผมแม่ ครับผม
เพื่อทหารเอกเลย
เอาเอาเจ๊จิดาหยิบตัวใดให้แม่แน่ หยิบให้แม่หน่อยหยิบให้แม่หน่อย อ่า ว่า
นี่จะหกเก้านี่สามใบหนึ่ง
อืม
เอาใบเดียวเนาะเบิ่งเลขหน้ามันเนาะเอาเอาดูเลขหน้าตัวนี้งามนี่แม่เอา
อ่า
หนึ่งหกสี่คนเลขหน้า
นั่น เออ
แม่นบ่อึดเงินผู้เฒ่าข้าราชการ
นั่น อ่ามีรุ่นไปน้ำกัน มีรุ่นไปน้ำกันนะครับเด้อ เอาเอาเอาครับผม
ดังแน่ข่อยเบิ่งแต่น้ำเจ้าล่ะ
อ๋อครับผม
ดังๆเด้อ
ครับครับ อ่าไม่ยังไรไม่ยังไร
เหรียญอยู่ข้างในด้วยครับ
ฮะ
อยู่ท่าดอกไม้อยู่ด้านนอกครับ
เลขสามเลขสี่เด้อ
ฮะ
นี่ครับ
ฮะ
ต้นไม้ครับ
เอามันนั่งขายลอตเตอรี่ขายไปขายมาซองเห็นเลข
สามอันนี้เลขสี่ครับ
เลขโพ
ครับเออเพิ่น
โอ้นั่งไปนั่งมานั่งขายลอตเตอรี่เนาะครับเนาะอ่าเลขโพแดงจึงครึงอยู่คนว่า โอ้ เลขสาม
แป๊บเลยเหรอ เดี๋ยวไปแดงแป๊บเลย เพิ่นถ่ายรูปชัดเลย
อืม
แดงวะ ชัดเลยเหรอ
เห็นเป็นจะได้ใช่ครับ
สามสี่
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขสาม
อืม
อันนี้เลขสี่ ขึ้นเลยแดงนี่ขึ้นเลย
อืม อ่านั่งขายลอตเตอรี่งองซองมาเบิ่งต้นไม้เนาะครับเนาะ เห็นเลขแดงขึ้นแดงขึ้นเพิ่นว่า ว่าสามสี่ว่าซั่นครับผม เอา เนาะ เห็นบ่ครับ อ่าตามนะครับเด้อเพิ่นเห็นว่าสามเป็นสามสี่ครับผม เอาตามนั้นครับผม โอ้ โอ้ ครับผม เลขเลขโพ เลขโพครับผมเลขโพ อ่าสามสี่มาสี่เพิ่นเบิ่งไว้พี่
นี่เลขสาม
อืม
นี่เลขสามมันงอกขึ้นนี่หักมานี่
อืม
อันนี้เลขสี่วัน
นี่เลขสี่ที่หักมาแล้วลงมานี่เห็นบ่
อ่า
แม่นโยนั่นเลขสี่
อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ เลขโพแล้วครับ
แดงยังครึ่งเลยนะ
เออแดง แดงเลยครับผม
ไอ้แดงยิ่งขึ้น
อยู่ต้นไม้นี่พ่อต้นไม้อยู่ต้นไม้อยู่นี่ครับ
ย่างโนมี่
อ่าตามนั้นนะครับเด้อ สามสี่คนว่าเลขสามกับเลขสี่ อ่าเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ ลงทุนไว้นะครับเด้อ นี่เป็นบรรยากาศครับผมเนาะ ตามนั้นครับ